สวัสดีนะคะ กล้องตรงหรือยัง น่าดีไหม หลังจากที่เราห่างหายกันจากการไลฟ์สดไป นานหลายเดือนนะคะ ตั้งแต่ซื้อโทรศัพท์ใหม่ก็ 2-3 เดือนได้แล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงเรื่องโรคซึมเศร้าให้ฟังนะคะ ที่เคยบอกว่าเป็นแล้วก็รักษาอยู่1 ปีนะคะ แล้วก็ที่ไปหาหมอนะคะ รักษานะคะ ว่าเป็นยังไงดีขึ้นไหมหายหรือยังนะคะ อัปเดตอาการนะคะ วันนี้ก็จะพูด 3 เรื่องนะคะ 1 จะรีวิวหนังสือนะคะ เล่มนี้ที่ได้อ่านให้ฟังนะคะ แล้วก็จะขอบคุณคนที่ส่งมาให้นะคะ 2 นะคะ ก็จะพูดเรื่องอาการ ของโรคซึมเศร้านะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ แล้วก็สุดท้าย 3 จะพูดถึงการรักษานะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ร้อนนะคะ เหมือนฝนจะตก เริ่มแรกนะคะ ตอนที่ป่วยไม่สบายนะคะ แล้วก็ สิ่งที่ยากที่สุดคือการยอมรับนะคะ อันดับแรกตอนที่ ไปนอนอยู่โรงพยาบาลตอนนั้นก็คือ9 วันนะคะ 9 วัน ก็ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ ก็อ่านหนังสือ แล้วเพื่อนก็เลยแท็กเพจนึง คือเพจชื่อเนยเจออันนี้นะคะ แล้วเขาก็แจกหนังสือเรื่องมนุษย์ซึมเศร้ากับเรื่องเล่าสีขาวดำนะคะ เขาก็ให้เขียนไป เขามีแจกหนังสือทั้งหมด3เล่มมั้ง ให้เขียนเล่าไปว่าทำไมเราถึงอยากได้หนังสือนั่นนี่โน่นนะคะ คนเขียนไปเยอะมาก ก็ไม่คิดหรอกว่าเราจะได้รางวัลหรือเปล่านะคะ แต่ก็แอบ ลุ้นอยากอ่านเหมือนกัน เพราะว่าเรากำลังป่วยอยู่ เราก็อยากรู้เหมือนกันว่า หนังสือนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ จะเขียนในแง่มุมไหนนะคะ เขาเขียนให้ผลไปบอกว่าอยากได้หนังสือมาเป็นเพื่อน เราตอนนี้เรากำลังป่วยอยู่โรงพยาบาล เราไม่มีอะไรทำ ถ้าได้หนังสือมาก็คงจะดีอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วพอประกาศผลรางวัลเราก็ได้จริงๆนะคะ ตอนที่ได้ก็คือยังนอนอยู่โรงพยาบาลอยู่เลยนะคะ แล้วก็พอกลับมาบ้านก็ได้รับ กล่องไปรษณีย์นะคะ จากเพจเนยเจออันนี้นะคะ ต้องขอบคุณคุณเนยด้วยนะคะ ที่ให้หนังสือนะคะ เหมือนตอนนั้นจะเป็นงานสัปดาห์หนังสือพอดีมั้ง แล้วคุณเนยเขาไปเจอหนังสืออันนี้ แล้วเหมือนเขา อยากให้กำลังใจคนป่วยเป็นโรคซึมเศร้าประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะรีวิวนะคะ ฟังว่าหนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือเล่มแรกในชีวิตที่เป็นหนังที่ไม่ใช่หนังสือเรียนแล้วตัวหนังสือเยอะขนาดนี้แล้ว น้องปัดสามารถอ่านได้นะคะ เป็นเล่มแรกนะคะ เป็นเล่มแรกนะ ปกติคือไม่สามารถจะอ่านหนังสือที่ยาวๆ แบบนี้ได้เลยนะคะ เป็นหน้าๆที่ต้องใช้สมาธิในการอ่านได้เลยนะคะ แต่ตั้งแต่ป่วยมานะคะ จนผ่านระยะเวลามา หลังจากโรงพยาบาลก็ 2 เดือน 2 เดือนได้นะคะ เมื่อวานเพิ่งจะมีสมาธินะคะ สามารถอ่านไปเกือบหมดเล่มนะคะ แต่ยังไม่จบนะคะ แต่ก็จะมาขอรีวิวให้ฟังก่อนว่าหนังสือ มันดียังไงนะคะ คนเขียนก็คือป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเหมือนกัน นะคะ เขาก็ไม่รู้ที่มาที่ไปเหมือนกัน วันที่รู้ตัวก็คือวันที่ตัวเองอยากจะกระโดดตึกตายนะคะที่ตามที่เขาเขียนไว้นะคะ คือถ้าเขากระโดดไปก็คือเขาก็หลุดพ้นเลยวันนั้นอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่า เขา เลือกที่จะ ไปรักษาค่ะ ก็คือไปหาหมอนะคะ ยอมรับแล้วก็ไปหาหมอ พอไปหาหมอสิ่งที่สำคัญที่สุดของการรักษาก็คือการกินยานะคะ เขาก็กินยาต่อเนื่องมา2 อาทิตย์แรกการรักษาเหมือนกับที่เรา เจอเลย คือช่วงปรับยาตอนแรกอะอาการเอฟเฟกต์เยอะมาก แล้วแต่ว่าใครจะเจอแบบไหนเลยนะคะ อาการ กินเยอะขึ้น มีความสุขทันตาเห็นนู่นนี่นั่น ทุกคนจะดูเหมือนว่าเราอะหายแล้ว ในช่วง3 เดือนแรกอะทุกอย่างจะดูดีดู smooth มาก แต่ของเราอะคือ เคสเรากว่าจะได้พบจิตแพทย์อะประมาณ1 ปีเต็ม ช่วงนั้นเราก็กินยา ก็รู้สึกว่าดีนะ เพราะว่าเหมือนตอนนั้นเราก็ ยังไปเที่ยวไปนั่นไปนี่ไป ยังไม่ได้ชีวิตยังไม่ได้แบบมีอะไรมากมาย พยายามฝืนทนก้ำกลืนมา อยู่กับเพื่อนก้อมแก้มก่อเพื่อนไปตลอดนะคะ ก็ อยู่มาได้1 ปีจนพบจิตแพทย์ ได้คุยได้ปรับยาเปลี่ยนยาจริงจัง ทีนี้เอฟเฟกต์ถาโถมเข้ามานะคะ เรากินยาเกินขนาดเข้าไป นะคะทำให้เราเป็นโรครู้ว่าเราเป็นโรคอื่นด้วยนะคะ เป็นที่ฮอร์โมนตัวเราเองด้วย หลายสิ่งหลายอย่างสารในสมองปรับมั่วไปหมดทุกตัว ไม่รู้ตัวไหนเป็นตัวไหนเซโรโทนิน อะไรเงี้ยนะคะ สารเอนโดรฟินไม่สามารถหลั่งได้เองนั่นนี่โน่นคือจริงๆอ่ะคนเป็นโรคซึมเศร้ามันไม่ได้เป็นกระแสนะคะ คนบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยป่วยเป็นกระแสหรือเปล่าเรียกร้องความสนใจจากคนรอบข้างอะไรเงี้ย คือถ้าใครไม่เป็นจริงๆจำรู้เลยว่ามันทรมานมากๆนะคะ นับวันเฝ้ารอให้หายอยู่ทุกวันสวดมนต์ภาวนาทำไงก็คืออยากหายมากนะคะทำทุกวิถีทางเนาะเหมือนในหนังสือเล่มนี้เลยเขาเล่ามาคือเป็นเหมือนเขาเลย ช่วง3 เดือนแรกคือสวยงามมากดูดีมากหลังจากที่ปรับยานะคะ2 อาทิตย์แรกดูสวยงามนะคะ3 เดือนผ่านไปมันวนลูปกลับมาใหม่อีกนะคะและหลังจากนั้นมันก็วนซ้ำอยู่อย่างนี้ไม่หายนะคะเหมือนทุกอย่างมันอยู่ในใจเรามาเนิ่นนานผ่านมา ผ่านมานานมาก แต่ถามว่ารักษาหายไหมรักษาหายนะคะแต่เราต้องมีวินัยในการกินยาและไปหาหมอมันต้อง follow up ตลอดนะคะ ทุกวันนี้จากคนที่เคยร่าเริงนะคะกลายเป็นคนที่ก็ไม่ได้ซึมเศร้านะคะแต่ว่าไม่อยากเจอใคร ไม่อยากกลายเป็นคนกลัวคนไม่กล้าเข้าสังคมนะคะ ก็พยายามเผชิญหน้าอยู่ทุกวันนะคะ ทรมานมากตอนนี้หมอก็ให้ ออฟยาอยู่ด้วยก็คือไม่ได้กินยา นะคะเพราะว่าเรากินยาเกินขนาดไปหลายครั้งแล้วนะคะก็คือตอนนี้ก็หยุดยา ถามว่าหยุดยาทรมานไหมทรมานมากๆนะคะ ใครที่เป็นโรคซึมเศร้าในนี้เขาก็จะเขียนดีมากเลยนะคะใครที่แบบไม่เข้าใจผู้ป่วยหรือคิดว่าตัวเองมีอาการหรือไม่มีอาการลองอ่านหนังสือเล่มนี้ก็ได้นะคะเป็นเพื่อนได้แล้วก็สามารถเข้าใจผู้ป่วยได้เลยว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นยังไงนะคะ เขาก็ไม่ได้เขียนถึงตัวเขาแค่คนเดียวนะก็จะมีเพื่อนเขาที่เข้าข่ายแบบพอเขาเริ่มเป็นแล้วเขาก็เริ่มเห็นคนรอบข้าง เป็นเริ่มได้ช่วยเหลือคนอื่นได้อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่าเริ่มคิดว่าจริงๆเราก็ สามารถออกมาเผยแพร่ได้นะเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องน่าอายหรือว่าอะไรนะคะแล้วเราก็ไม่ได้แบบว่าเศร้าหรือว่ารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดแปลกไปจากปกติคนอื่นอะไรเงี้ยนะคะเราสามารถใช้ชีวิตได้ปกติแต่มันจะเหมือน ก็คือเราเป็นคนป่วยอะเหมือนเราป่วยโรคเบาหวานแล้วเราต้องกินยาอาการมันก็ประมาณนั้นนะคะคือคนป่วยทุกคนอยากหายไม่มีใครอยากเป็น บางคนก็มองว่ามันง่ายเนี่ยในนี้ก็เขียนเลยเหมือนเนี่ยเราชอบประโยคนึงในหนังสือเล่มนี้มากเลย เป็นคำที่เราก็คือเจอเหมือนกันนะคะ เราชอบมากเราถ่ายรูปเก็บไว้ว่าจะโพสต์เรายังไม่ได้โพสต์เลย เป็นถ้าเป็นเพื่อนเราจริงๆจะรู้เลยว่า บัตรเป็นคนที่อ่านหนังสือที่ตัวอักษรยิบแบบนี้ไม่ได้เลย นี่เป็นเล่มแรกนะคะ เดี๋ยวก่อนนะมันจะมีประโยคนึงคือ โดนใจมาก เดี๋ยวหาก่อนนะจำไม่ได้ พิมพ์เข้ามาได้นะใครเข้ามาไม่รู้ใครเข้ามาคุยมั่งพูดไปเรื่อยเปื่อย เดี๋ยวก่อนนะ หาไม่เจออีกแล้วอะ เมื่อวานยังอ่านอยู่เลย เหมือนเขาพูดประมาณว่า คือคนอื่นอ่ะก็จะพูดว่าคนอื่นก็มีเรื่องเครียดเหมือนกันอะไรประมาณนี้แต่คือ มันมีหลายแบบอะมันละอธิบายละเอียดมากคือถ้าใครพอจะมีเวลาหรืออะไรเงี้ยซื้อมาอ่านก็ดีเหมือนกันนะคะเพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้ว่าตัวเราหรือคนรอบข้างเป็นหรือเปล่า มันมีหลายอย่างมากๆหลายเหตุผลนะคะ อารมณ์ฮอร์โมน ความคิดนะคะ ทุกอย่างมันดูมืดมนไปหมดไม่รู้มันมืดมนเพราะอะไร มันตอบไม่ได้นะคะคือมันตอบไม่ได้เลยว่าจากที่เราเคยชอบ มันก็ไม่ชอบจากที่เคยไม่ชอบมันก็ชอบ มันเปลี่ยนชีวิตเราไปเหมือนกันนะคะ ลองดูนะคะหนังสือเล่มนี้มนุษย์ซึมเศร้ากับเรื่องเล่าสีขาวดำขอบคุณคุณเนยด้วยนะคะคุณเนย เพจเนยเจออันนี้นะคะอันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะ เรื่องที่สองนะคะเรื่องการรักษาตอนนี้ก็ อย่างที่บอกค่ะหมอให้ออฟยาอยู่ก็จะ ดูต่อสู้กับตัวเองทุกวันเหนื่อยเหนื่อยมากๆนะคะ ใครที่มีญาติหรือคนรอบข้างที่คิดว่าเหมือนแบบจะเป็นอะไรเงี้ยพาไปหาหมอเหอะจริงๆยาช่วยได้เยอะเลยเราไม่ได้คิดไปเองถึงเราคิดไปเองอ่ะมันก็ยังดีกว่าที่เราต้องมาเหนื่อยนะคะ เหนื่อยทุกวัน การไปหาหมออ่ะอาจจะไม่ช่วยอะไรนะคะในหนังสือเล่มนี้เขาก็บอกนะว่าเขาไปหาหมอเขาไม่เห็นจะรู้สึกดีเลย ไปหาหมอมาเรื่องเครียดก็ยังอยู่ หนี้ก็ยังอยู่ ความไม่สบายใจความกังวลความเหงาทุกอย่างอยู่ครบ แต่จริงๆแล้วอ่ะการเราดีขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวก็คืออย่างน้อยเราก็ยังมีชีวิตอยู่ต่อไปนะคะเพราะถ้าเราไม่กินยาไม่หาหมอเราอาจจะ ตายไปแล้วก็ได้อะไรประมาณเนี้ยเราจะคิดสั้นตอนไหนก็ไม่รู้แต่ยาก็ยังช่วยพยุงเราไว้ได้อยู่ให้เราสามารถอยู่ต่อได้อีกนะคะจริงๆยาช่วยได้เยอะแต่เราอาจจะไม่รู้ตัวทุกเรื่องมันไม่หายไปหรอกมันอยู่เหมือนเดิมแหละ มันยังอยู่เหมือนเดิมหนี้สินอยู่เหมือนเดิมงานอยู่เหมือนเดิมครอบครัวอยู่เหมือนเดิมเรื่องเครียดอยู่เหมือนเดิม ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปนะคะทุกคนมีเรื่องเครียดหมดมากน้อยไม่เท่ากันแล้วแต่ภาวะของแต่ละคนนะคะว่าร่างกายเราจะตอบสนองเราได้แค่ไหนนะคะ ทุกคนไม่ได้ทน ความทนของร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ป้าก้างเป็นกำลังใจให้ขอบคุณค่ะป้าก้าง นะคะ พอมีคนให้กำลังใจก็ตื้นตันใจ จริงๆแล้วอ่ะ ทุกวันนี้อยู่เพื่อพ่อกับแม่นะคะ แม่เราเหนื่อยมากๆ ต้องคอยดูตลอด24ชั่วโมงนะคะ จริงๆ คนป่วยอะว่าเป็นหนักแล้วอะคนรอบตัวคืออดทนสูงมากนะคะกับการอยู่กับผู้ป่วยนะคะ เขาต้องระวังระแวดระวังตลอดเวลานะคะว่า เขาจะทำอะไรไหมเขาจะเป็นอะไรไหม แต่เราสู้มากนะคะเราพยายาม จะไม่ทำอะไรที่มันทำร้ายจิตใจ คนอยู่นะคะ พยายามสู้ทุกวันนะคะ ถ้าไม่มีพ่อกับแม่ก็ไม่รู้ว่า จะมาอยู่ถึงทุกวันนี้หรือเปล่านะคะ เพราะว่า มันไม่มีใครเลย มีแต่เขาที่ดูเราตลอด24ชั่วโมง ในขณะที่คนอื่นอายุ30มีลูกมีครอบครัวดูแลคนอื่นได้เรายังดูแลตัวเองไม่ได้เลย พ่อแม่ยังต้องดูแลอยู่ตลอดเวลานะคะ ถามว่าท้อไหมไม่เคยท้อนะคะ เรายังสู้และเราก็ยังอยากไปหาหมอเรายังรู้สึกดีทุกครั้งที่ได้ไปโรงพยาบาลนะคะ ได้ไปรักษานะคะ อยากหายแล้วก็ไม่เคยรู้สึกอายนะคะที่ ต้องบอกใครว่าเราไม่สบายเราป่วยแล้วเราก็ รู้สึกว่า ชีวิตมันมีคุณค่ามากนะคะ การอยู่ มันยากกว่าการตายเยอะเลยจริงๆการตายง่ายมาก การตายไปอะมันง่ายคือหนีทุกอย่างง่ายที่สุดแล้วแต่การอยู่มันอยู่ยากมากนะคะ ก็ต่อสู้ทุกวันนะคะทุกวันนี้ก็ไม่คุยกับใครเลยนะคะ แต่ก่อนจะชอบวอลแวร์โทรหาเพื่อนนะคะเดี๋ยวนี้ก็คือพยายามอยู่คนเดียวนะคะ พยายามอยู่คนเดียวให้ได้แล้วก็ คืออยู่ แบบก็ไม่รู้ว่าอยู่ไปเพื่ออะไรแต่ก็อยากอยู่เพื่อดูว่าพรุ่งนี้มันจะมีอะไรนะคะ อยากให้ สังเกตคนรอบข้างนะคะ คนรอบตัวเราว่าเขามีภาวะแบบนี้หรือเปล่าแนะนำให้เขาไปหาหมอนะคะจริงๆใครที่คิดว่าตัวเองเป็นไม่เป็นอะ อาการมันเป็นยังไงใช่ไหมคะ อาการมันก็เหมือนเรา ตอนเย็นอย่างตอนแรกเนี้ยเราอ่ะจะเป็นโรค พระอาทิตย์ตกดินก่อนเราจะเห็นพระอาทิตย์ตกดินไม่ได้เราจะรู้สึกเหงาว้าเหวนะคะรู้สึกเหงา ออยพิมพ์มาให้สู้ๆยิ่งร้องไห้พอก่อนเด้อ <laughs> นะคะ มันรู้สึกตัวคนเดียวไม่มีใครนะแต่จริงๆอ่ะเราก็มีคนรอบข้างนั่นแหละแต่เหมือนเราตัวคนเดียวอ่ะในโลกใบนี้อะไรเงี้ย จากที่มันเคยสดใสอยู่ดีมันก็ดาวน้อยน้อยไปหมดจากที่เราเคยชอบอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ชอบ หรือว่าเรารู้สึกแบบว่า โลกเนี้ยมันหนักเกินไปแบบเฮ้ยเราไม่อยากอยู่แล้วอะไรเงี้ยหรือเรามีอาการ อ๋อก็นี่ไงอาการเป็นอย่างเงี้ยแหละ อาการมันก็จะแบบ พารานอยไปหมดเห็นอะไรมันก็ไม่อยากทำนั่นนี่โน่นอะไรอะค่ะไม่อยากทำอะไรเลย ตอนนี้แบบ อยากอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆก็คือแบบรู้สึก รู้สึกอยากให้มันหมดวันไปอ่ะอยากให้มันหมดวันไปมันเบื่อนะคะมันเบื่อ แต่ว่าก็ พยายามหาอะไรทำนะคะ หาอะไรทำหาเป้าหมายใหม่ๆแต่มันก็ไม่ชอบแล้วไม่สนุกแล้วนะคะ ไม่สนุกไม่มีอะไรสนุกเลยในชีวิตตอนนี้นะคะ ใช่ แล้วก็กิจกรรมที่ทำได้คือนั่งระบายสีนะคะ นั่งระบายสีเดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะคะ อันนี้นะคะเป็นสมุดที่ จ๋าให้มานะคะ จ๋าให้มานะคะ เป็นสมุดระบายสีของเกาหลีนะคะที่เอาไว้ฝึกสมาธินะคะเล่มนี้ก็ช่วยได้เยอะนะคะก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าจะสามารถมีสมาธิมาระบายสีได้นะคะแต่ก็ยังระบายไปได้ไม่เยอะนะคะยังระบายไปได้ไม่เยอะ ก็มีทั้งหน้าที่เสร็จแล้วก็หน้าที่ไม่เสร็จก็จะระบายหน้าที่มันง่ายๆไปก่อนนะคะ เพื่อฝึกสมาธิให้เราอยู่กับ ตรงนี้นะคะ นี่อันนี้รูปดาวอันนี้เล็กจิ๋วเดียวนะคะ นี้ เป็นตัวเราเลยนะคะนี้ แต่ว่ามันยิบมากเลยถ้าใครมีเวลานะคะก็สามารถฝึกสมาธิได้นะคะ ก็ไม่มีกิจกรรมอะไรเลยนะคะตอนนี้ที่ทำก็มีอยู่2อย่างนะคะ ระบายสีอ่านหนังสือ แล้วก็ ดูพ่อขายต้นไม้อยู่ที่บ้านนะคะ ใครเหงาๆก็มาคุยกับพ่อได้นะคะพ่ออยู่บ้านทุกวันนะคะ คือมันก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ อยู่ให้กำลังใจกันและกันไปแบบนี้นะคะ คือเขาดูแลเราเราก็ต้องมีชีวิตอยู่กับเขา เนาะ ดีมากนะคะจริงๆใครที่ พี่ปัดสู้ๆนะคะขอบคุณนะคะน้องเอิงใครที่แบบว่าไม่เข้าใจหรือว่าอยากเข้าใจมากขึ้นนะคะเล่มนี้แนะนำเลยดีมากๆถ้ามีเวลานะคะแนะนำให้ซื้อมาอ่านมนุษย์ซึมเศร้ากับเรื่องเล่าสีขาวดำจริงๆมีอีกหลายเล่มที่ดีมากนะคะ มันเหมือนบางทีมันไม่รู้จะพูดอะไรกับใครอ่ะมันกลายเป็นว่าไม่อยากคุยกับใครไม่กล้าคุยกับใครไม่กล้ารบกวนใครเพราะเรารู้ว่าทุกคนก็มีปัญหาเพราะเรารู้ว่าทุกคนมีปัญหาเราก็เลยไม่กล้าที่จะคุยกับใคร บางทีเราอยากคุยกับคนที่ไม่รู้จักไปเลยเราชอบคุยกับคนที่ไม่รู้จัก มากกว่าคนที่เรารู้จักนะคะจากที่ชอบถ่ายรูปเราก็ไม่ชอบเรารู้สึกไม่ชอบตัวเองอีกเลยนะคะ รู้สึกตัวเองเป็นคนไม่ดี มากๆนะคะ ไม่เคยชอบตัวเองเลยสักวันเดียวนะคะตั้งแต่ที่ รู้สึกว่าตัวเอง ที่เริ่มยอมรับว่าตัวเราป่วยนะคะเราก็ไม่เคยชอบตัวเองอีกเลยตั้งแต่วันนั้นนะคะ แม้กระทั่งนาทีนี้นะคะ แต่อย่างที่บอกไปนะคะก็คืออยู่เพื่อคนที่เขารักเรานะคะ นี่กี่นาทีแล้วเนี่ยเร็วๆนี้จะเข้าไปสวนลุงชานะหนูสู้ๆพี่เข้าใจจะเข้าไปกอดหนูขอบคุณค่ะ มันยากแหละทุกวันมันไม่เคยง่าย คนที่อยู่กับคนป่วยได้คือคนที่มีความอดทนสูงมากนะเก่งมากๆคือยอมรับเลยยอมรับแม่เลยว่าแบบแม่มีความอดทนสูงมากๆคือตอนที่มันดาวแบบดาวมากๆ ดาวแล้วแบบ เรายังกลัวตัวเองเลยกลัวใจตัวเองเลยว่าเราจะเดินเข้าไปเอาเราจะโดดลงจากบ้านไหม อย่าพยายามเข้าใจมันดีเอาตัวเองมาจากมัน มันพูดง่ายนะแต่มันทำยากนะจริงๆมันทำยากมากอะเราก็ไม่อยากเข้าใจมันหรอกแต่ว่า ในเมื่อมันเป็นแล้วอะมันก็ต้องอยู่มันต้องอยู่กับเราอะมันไม่หายไปอะ มันไม่หายไปจนก็คือ ด่ามันก็แล้วไล่มันก็แล้วมันไม่หายไปก็อ่ะอยู่ก็อยู่อยู่ก็อยู่ไปอยู่ด้วยกันไปนั่นแหละ เราก็พยายามใช้ชีวิตให้ปกติที่สุดนะทุกวันนี้นะคะ พยายามแล้วมันก็ได้แค่นี้นะแล้วก็ เราก็เต็มที่ของเราแล้วแหละ เราก็พยายามที่สุดแล้วแหละให้มันปกติที่สุด ให้มันไม่ไปถึงขั้นที่3ที่ต้องไปอยู่โรงพยาบาลคนเดียวนะคะเพราะว่า อยู่บ้านน่าจะดีกว่านะคะอยู่โรงพยาบาล หมอบอกว่าอาจจะ หนักกว่านี้นะคะหรืออาจจะหายเร็วขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าอยู่กับครอบครัวน่าจะดีที่สุดนะคะซึ่งเราก็คิดว่าอย่างนั้นนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยมีประโยคอะไรพูดคุยกันเหมือนเมื่อก่อน เราเก็บตัวมากขึ้นอะไรมากขึ้นแต่ว่า เรามีกำลังใจที่จะอยู่ มากขึ้นนะคะ จำกูได้ปะเนี่ยจำได้ แต่มันก็มีส่วนทำให้สมองเสื่อมได้ทีละเล็กทีละน้อยเหมือนกันนะคะโรคซึมเศร้ามีผลกระทบเยอะมากๆนะคะถ้าเราไม่รักษานะคะ บางทีตอนนี้ก็จะจำอะไรไม่ค่อยได้นะคะ จำได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ ถ้าเห็นใครโพสต์เศร้าๆซึมๆอะไรเงี้ยนะคะ ทักทายเข้าไปพูดคุยกับเขาได้นะคะบางทีเขาไม่ได้ต้องการอะไรนะคะเขาอาจจะแค่ต้องการคนรับฟังนะคะคนที่รับฟังคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคนป่วยเป็นโรคซึมเศร้านะคะเขาไม่ได้ต้องการคำแนะนำใดๆทั้งสิ้นนะคะเขาแค่อาจจะแค่อยากระบายแล้วก็มีคนอยู่ข้างๆนะคะแค่นั้นเองนะคะเขาแบบ คนป่วยไม่ได้แบบอยากได้คำแนะนำอะไรเลยนะคะบางทีอยากนั่งเฉยๆมองน้ำมองฟ้ามองตะวันตกดินนะคะแค่นั้นจริงๆนะคะ คือมันก็รู้สึกดีขึ้นแล้วอะค่ะคือแค่นั้น อาจจะไม่ได้ต้องการแบบ อะไรที่มันพิเศษหรือว่า อะไรที่มันแปลกกว่าคนอื่นนะคะคืออยู่เฉยๆบางทีแค่นั่งร้องไห้แล้ว ปล่อยเขาไปแค่นั้นก็ดีแล้วอะค่ะ ก็ดีขึ้นแล้วนะคะ พรุ่งนี้จริงๆมีนัดกับหมอแต่ว่า ก็จะเบี้ยวนะคะเพราะว่าหมอนัดที่เกินไปนะคะ ก็อาจจะไม่ไปนะคะพรุ่งนี้ เพราะว่าแม่บอกว่ายายังมีอยู่ ก็คือเราจะไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลยนะคะเกี่ยวกับยา แม่จะเป็นคนดูแลทั้งหมดนะคะคือกินยาอะไรก็คือเครื่องกินตามที่แม่บอกนะคะ แล้วก็ ผลดีนะคะของการป่วยนะคะ เราก็คืออยู่กับครอบครัวมากขึ้นนะคะ อีกอันหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือเราสามารถตื่นมาพับผ้าห่มได้ทุกวันนะคะ เมื่อก่อนเราเป็นคนที่ตื่นมาไม่เคยพับผ้าห่มเลยนะคะเราก็ไม่เข้าใจตรรกะว่ามันพับแล้วมันได้อะไรนะคะหลังจากที่แม่มานอนด้วยนะคะและอยู่ด้วยกันนะคะ แม่บอกว่าเช้าตื่นมาต้องพับผ้าห่ม เรื่องนี้ทำให้รู้ว่ามันเหมือนการ ปลุกให้เราตื่นแล้วก็มีสมาธิ นะคะอยู่กับผ้าห่มอะตอนที่เราพับอะเหมือนแบบเรามีสติมากขึ้นแล้วก็รู้ว่า วันนี้เราตื่นขึ้นมาแล้วนะ จากที่เมื่อก่อน เราตื่นมาปุ๊บเราก็พุ่งตัวไปอาบน้ำเลยแล้วก็ไปทำงานนะคะ อันนี้เราก็เหมือนได้นั่งพักแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็พับผ้าห่มนะคะแล้วก็ พยายาม คิดทบทวนก็ว่าวันนี้เราจะต้องทำอะไรนั่นนี่โน่นนะคะ ประมาณไม่ถึง1นาทีแต่ว่าก็ได้อะไรเยอะจากการพับผ้าห่มนะคะจากคำพูดของแม่ตั้งแต่คืนแรกที่มานอนด้วยกันนะคะจากที่ออกจากโรงพยาบาลมาค่ะ 2ข้อแล้วใช่ไหมแล้วก็ข้อ3นะคะคือได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นได้อยู่แบบอยู่จริงๆเลยนะคะจากที่ไม่เคยรู้จักตัวเองเลยนะคะก็ พยายามจะทำความรู้จักกับตัวเองให้มากขึ้นว่าจริงๆแล้วชีวิตเราต้องการอะไรหรือว่าไม่ต้องการอะไรนะคะ เหมือน30ปีที่ผ่านมา เราอยู่กับอะไรก็ไม่รู้อะที่เราอุปโลกขึ้นมาว่ามันดีอะแต่จริงๆแล้วอะ มันไม่ใช่เลย นะคะ มันไม่ใช่เลยแล้วก็ เหมือนหลังจากนี้ก็คือเหมือนเป็นก้าวใหม่นะคะ นี่ก็เดือนสุดท้ายของปีแล้วมาแบบงงๆแล้วก็เป็นปีที่ เจออะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดนะคะ ปีหน้าก็หวังว่ามัน อาจจะดีกว่านี้นะคะใครที่ก้าวเร็วปรับตัวเร็วนะคะเปลี่ยนแปลงไวนะคะก็จะสามารถอยู่ได้นะคะ ก็คิดว่าปีหน้าน่าจะดีขึ้นกว่านี้นะคะ แล้วก็รู้ว่า จะต้องทำอะไรนะคะหลังจากนี้ไปจะต้องเป็นยังไง นะคะ ส่วนเรื่องความรักนะคะถามว่ายังอยากมีความรักอยู่ไหม ก็มีคนถามเข้ามาเยอะเรื่องว่าเมื่อไหร่จะแต่งงานนะคะ step แรกยังหาคู่ไม่ได้นะคะ step ที่สอง คนที่เข้าใจอ่ะยากมากนะคะที่จะเข้าใจว่า อยู่กับคนเป็นโรคซึมเศร้าต้องอยู่ยังไงคือถามว่ามีคนคุยไหมก็มีคนคุยนะคะ แต่เขาก็สงสัยว่า แล้วคนเป็นโรคซึมเศร้ามีความรักได้ไหมก็มีความรักได้แต่ก็ต้องเข้าใจมากๆอ่ะ เพราะว่าเรายังไม่เข้าใจตัวเราเองเลยว่าเราต้องการอะไรนะคะในบางวันนะคะ ทุกวันนี้ก็เล่นแอปหาคู่ด้วยนะเห็นเพื่อนเล่นกันก็อยากเล่นบ้างแต่ก็ไม่เห็นจะรู้สึกอะไรนะคะก็ยัง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใดๆทั้งสิ้นนะคะยังไม่เจอใครที่ใช่แล้วก็ไม่รู้สึกว่าพอดีนะคะ เหงาแลดูออกใช่ใช่ไม่ต้องเศร้าเดี๋ยวก็รวยแล้ว <laughs> เมื่อไหร่จะรวยก็ไม่รู้ เอาว่าอยู่ไปวันๆให้รอดก่อนดีกว่าตอนนี้ ก็เหงาแหละแต่ว่า ก็อยู่ได้จริงๆก็อยู่ได้แหละอยู่ได้เรื่อยๆอยู่ไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ หมอบอกว่าอาจจะมาเติมเต็มได้แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะจริงไหมก็ยังไม่เห็นว่าจะเจอใครที่มันจะพอดี ใครจะชอบคนบ้าเนาะจริงๆแล้วอ่ะ เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็บ้าเช้าตื่นมาก็ร้องไห้ก่อนนอนก็ร้องไห้เงี้ยใครจะชอบนั่งทำงานอยู่ก็ร้องไห้ ก็หาไม่ได้นะคะก็ไม่เป็นไร เราอาจจะเกิดมาไม่มีคู่หรืออาจจะมีคู่ก็ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้ก็รู้สึกดีนะคะที่ได้ มาพูดคุยนี่เป็นการกล้าเผชิญหน้ากับ ผู้คนครั้งแรกนะคะหลังจากที่เราเก็บตัว เงียบๆนะคะ กับ คำพูดมากมายที่เราอยู่ในหัวเราอยู่ในหูเรานะคะเอาผัวไหมให้ยืมไม่เอา เก็บไว้เลยส้มโออ่ะเก็บไว้ที่บ้านนั่นแหละ นะคะ ก็นั่นแหละ ถามว่าความรู้สึกตอนนี้เราอยากเจอผู้คนไหมก็ยังตอบเหมือนเดิมนะว่าเราก็ยังไม่อยากเจอใคร หมายถึงแบบว่า ไปเที่ยวไปไหนอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่อยากไปไหนไม่อยากพบเจอใครแต่ว่าการตัดสินใจไลฟ์ในวันนี้คือ อยากให้ ทุกคนได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะคะแล้วก็เฝ้าระแวดระวัง หัวใจตัวเองแล้วก็ หัวใจคนรอบข้างนะคะว่า เป็นยังไงนะคะเพราะว่าตอนนี้โลกมันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วเนาะ เราเจอภาวะแบบ เรื่องที่แบบไม่คาดคิดอะทุกวันอะแทบจะทุกชั่วโมงเลยดีกว่าเราใช้ชีวิตกันแบบ บนไม่มีความแน่นอนอะ คือตั้งแต่เจอโควิดไปทุกคนก็คือจะแบบ ชีวิต บางคนก็เปลี่ยนไปเลยหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะหลายๆอย่างนะคะ คนเดียวนี่แหละสบายสุดน้องอยากไปไหนก็ไปไม่ต้องแคร์ใช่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 อยู่คนเดียวนั่นแหละก็ดีแต่ว่า บางทีมันก็ หลายๆอย่างเนาะ บางทีมันก็คิดว่ามันก็อยากมีสักคนหนึ่งที่คุยด้วยอะไรอย่างนี้ เพราะว่ากลับมาก็ไม่รู้จะคุย กับใครนะคะบางทีบางอย่าง เหมือนอยากมีใครสักคนหนึ่งแต่บางวันมันก็เหมือนไม่อยากมี มันแล้วแต่อารมณ์มันเป็นบางวัน นะคะเป็นบางวัน เอาเป็นว่าวันนี้นะคะก็คุยมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะอย่าลืมนะคะเฝ้าระวังใจตัวเองเฝ้าระวังใจคนรอบข้างนะคะมีเวลาก็อย่าลืมนะคะหนังสือเล่มนี้ดีมากนะคะขอบคุณคุณเนยนะคะราคาเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนาะ แต่ว่าคุณเนยให้มาฟรีนะคะเพจเนยเจออันนี้นะคะ เล่มละ250 บาทนะคะเล่มนี้นะคะ เข้าไป ลองเข้าร้านหนังสือลองหยิบอ่านดูก็ได้แต่มันจะยาวหน่อยนะคะต้องมีความอดทนนิดนึงนะคะ เล่มเนี้ยก็เป็นเล่มแรกที่เป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตเหมือนกันที่สามารถอ่านได้นะคะ เป็นจุดเริ่มต้นให้อ่านหนังสือที่ตัวหนังสือน้อยๆหน้าหนึ่งเกิน8บรรทัดนะคะปกติจะอ่านแค่ ที่เป็นพารากราฟสั้นๆนะคะเข้าร้านหนังสือจะซื้อที่เป็นพารากราฟแบบว่าหน้าหนึ่งภาพมีรูปถ่ายรูปหนึ่ง3พารากราฟแล้วก็เลิกนะคะ แต่นี้คือสามารถอ่านได้ เยอะมากนะคะ เกิน3พารากราฟต่อหน้าเกิน8บรรทัดว่าง่ายๆนะคะ พ่อแม่นี่แหละดีสุดแล้วใช่ถูกต้องนะคะ วันนี้ก็ล่ำลากันไปดีกว่านะพูดคุยกันมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ บ๊ายบาย